การประเมินข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ในการขอเลื่อนวิทยาฐานะ ครูชำนาญการพิเศษ ผู้รับการประเมิน นางอัจฉราภรณ์ ศรีวรมย์ ตำแหน่งครู วิทยาฐานะชำนาญการ โรงเรียนบ้านไทรงาม อำเภอนาตาล จังหวัดอุบลราชธานี สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษา อุบลราชธานีเขตสอง นางอัจฉราภรณ์ ศรีวรมย์ เกิดเมื่อวันที่ เก้า เดือนกันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบแปด อายุ สี่สิบสี่ ปี ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสาม สำเร็จการศึกษา ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น โรงเรียนพังเคนพิทยา ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบ สำเร็จการศึกษา ระดับปริญญาตรี คณะศิลปกรรม จากสถาบันเทคโนโลยีราชมงคล ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก สำเร็จการศึกษา ระดับปริญญาโท สาขาบริหารการศึกษา จากมหาวิทยาลัยราชธานี บรรจุรับราชการเมื่อวันที่ ยี่สิบ เดือนกรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ตำแหน่งครูผู้ช่วย โรงเรียนคึมใหญ่วิทยา ตำบลคึมใหญ่ อำเภอเมือง จังหวัดอำนาจเจริญ ปัจจุบันดำรงตำแหน่งครูวิทยาฐานะชำนาญการ โรงเรียนบ้านไทรงาม สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษา อุบลราชธานีเขตสอง รวมอายุราชการ เจ็ด ปี ปัจจุบันสอนระดับชั้นอนุบาลปีที่หนึ่ง การปฏิบัติงานและผลงานด้านต่างๆ เพื่อรับการประเมินขอเลื่อนวิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ ด้านที่หนึ่ง ด้านการจัดการเรียนการสอน ผู้ขอรับการประเมิน ได้มีส่วนร่วมในการจัดทำหลักสูตรสถานศึกษา โรงเรียนบ้านไทรงาม โดยร่วมประชุมกับคณะครูผู้สอนปฐมวัย เป็นส่วนหนึ่งในการร่วมพัฒนาวิชาการของโรงเรียน โดยจัดทำหลักสูตรอย่างเป็นระบบ มีการวิเคราะห์หลักสูตร ประเมิน และปรับปรุงหลักสูตร ให้สอดคล้องกับบริบท และนโยบายของโรงเรียน จัดทำแผนการจัดประสบการณ์ที่มีองค์ประกอบครบถ้วน มีการบันทึกผลการจัดการเรียนรู้ และนำผลมาพัฒนาอย่างต่อเนื่อง สามารถเลือก ออกแบบ ผลิต จัดหา นำไปใช้ ประเมินผล และพัฒนาสื่อนวัตกรรม โดยสอดคล้องกับกระบวนการจัดการเรียนรู้ ในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ให้คำปรึกษาร่วมกัน ส่งผลต่อการพัฒนาคุณภาพผู้เรียนได้เต็มตามศักยภาพ เป็นไปตามเป้าหมาย ที่สถานศึกษากำหนด ถามว่าไปไหนมา หมุนนิ้วแล้วขอลา พรุ่งนี้มาเจอกัน ด้านที่สอง ด้านการบริหารจัดการชั้นเรียน ผู้ขอรับการประเมิน จัดบรรยากาศสภาพแวดล้อม เหมาะสมตามบริบทของโรงเรียน โดยผู้เรียนมีส่วนร่วมอย่างสร้างสรรค์ในการจัดทำห้องเรียน รักษาความสะอาดห้องเรียน สร้างบรรยากาศให้เหมาะสมต่อการเรียนรู้ ส่งผลให้ผู้เรียนเรียนอย่างมีความสุข โดยคำนึงถึงความแตกต่างระหว่างบุคคล มีการรวบรวมข้อมูล สารสนเทศของผู้เรียนในชั้นเรียน รู้จักนักเรียนเป็นรายบุคคล ได้เยี่ยมบ้าน พบปะพูดคุย กับผู้ปกครอง ดำเนินการช่วยเหลือนักเรียนอย่างเป็นระบบ เอาใจใส่ ส่งเสริมนักเรียนได้อย่างถูกต้องและเป็นระบบ ด้านที่สาม ด้านการพัฒนาตนเอง และพัฒนาวิชาชีพ ผู้ขอรับการประเมิน มีการพัฒนาตนเอง ร่วมกิจกรรมทางวิชาชีพ และทางวิชาการ มีการศึกษา ค้นคว้า ริเริ่ม สร้างสรรค์ ความรู้ใหม่ๆ มาใช้พัฒนาในวิชาชีพ อยู่อย่างสม่ำเสมอ โดยเข้าร่วมการอบรม ประชุม สัมมนาทางวิชาการ การศึกษาค้นคว้า หาความรู้ด้วยวิธีการต่างๆ ศึกษาเอกสารทางวิชาการ ศึกษาค้นคว้าสื่อ มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ เพื่อพัฒนางาน ทำให้สามารถประมวลความรู้เกี่ยวกับการพัฒนาทางวิชาการ และวิชาชีพ นำไปใช้ในการจัดการเรียนการสอนอย่างเหมาะสม ประพฤติตนเป็นแบบอย่างที่ดีตามจรรยาบรรณของวิชาชีพ จากการทุ่มเทและมุ่งมั่นในการปฏิบัติงานอย่างเต็มศักยภาพ อุทิศเวลา ความรู้ความสามารถอย่างเต็มกำลัง ตลอดจนพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง ทำให้งานที่รับผิดชอบ ประสบผลสำเร็จและภาคภูมิใจดังนี้ ผู้ขอรับการประเมิน ขอขอบพระคุณทุกคำแนะนำ ทุกข้อเสนอแนะ พร้อมนำไปปฏิบัติ และพัฒนางานให้ดียิ่งขึ้น หวังเป็นอย่างยิ่งว่า ผลของการปฏิบัติตน และปฏิบัติงานอย่างมีคุณภาพ อันเกิดจากความมุ่งมั่น ความทุ่มเท พัฒนางาน พัฒนาการเรียนการสอน จะช่วยส่งผลอันดีต่อผู้เรียน ช่วยวางรากฐาน เสริมสร้างภูมิคุ้มกันให้กับนักเรียน ในการเรียนชั้นต่อๆไป ขอขอบพระคุณค่ะ